มาเด้อจ้าพี่น้องจ้าตำตรีนยั่วๆจ้านี่3 กิโลแบบจุกๆเลยนะคะ โอ้ย บักพริกอีกโลนึง ลงเบิดบ่ <laughs> โอ้โคกกันนัก มาเด้อมาเด้อกินน้ำกันจ้า โอ้ย ผักก็มีถั่วพลูพร้อมเด้ มีถั่วพลู หมุนก่อนหมุนก่อน หมุนทั้งหน้าก่อน <laughs> คลิปนี้แบบเรียวอีหลี แล้วก็มีขนมจีนพร้อมเด้อพี่น้องค่ะ ขนมจีนแบบต้มเด้อ มาเด้อมาเด้อ กราบสวัสดีทุกคนค่ะมาเด้อจ้าพบอีกกันอีกแล้วกับช่องไอซี่กินยั่วเมื่อนี้สิพาพี่พาน้องมากินตำตรีนค่ะพี่น้องค่ะนี่ขนมเส้นก็มีมามามา เริ่มกันเลย ตำเอง ตีนกับเปื่อยบบุ เฝ้าต้มเฝ้าเฮ็ดเนี่ย แซ่บ ขออนุญาตคายใน เปื่อยดีอยู่ เพื่อแล้วว่าสิไปนั่งกินข้างนอก อยู่แต่มุมไปเก่า ย่านพี่น้องเบื่อ ว่าสิไปนั่งกินหน้าบ้านฝนตกอีกแล้วค่ะ <laughs> ฝนตกซุมื้อซุมื้อ นะ ตีนใหญ่ๆอวบๆเลยค่ะ แต่สมัยตะกี้ สมัยเป็นเด็กน้อย เขาจะว่าอย่ากินตีนไก่เด้อ มันสิไปแย่งผัวคนนะฮะ เบื้องหลังไก่ตัวหนึ่งมันก็มีสองตีนเนาะเพิ่นกับแพงไว้กินเพิ่นกับเว้านั่นเว้านี่ว่า กินตีนไก่มันสิไปยุ้มผัวคนฮะ อันนี้มันอยู่ที่ใจมากกว่า บ่กินมันก็ไปหาเอาดอกผัวคนคันผู้มันสิเอาเนาะ กับอีกอันนึงไตไก่ เพิ่นบอกว่าอย่ากินมันสิหยาบมันสิมึนว่าซั่น เบื้องหลังของแซ่บ ผู้เฒ่าหวงไว้กิน แซ่บแซ่บไปน้อง ตำใส่บักพริกหลายๆ ใส่ปลาร้าหลายๆนัวๆ เอาตรงๆเด้อ นั่งแหนนั่งแทะ กินเบิดมือก็ได้ กินเล่นไม่แน่กินเล่นเนาะ ผักบ่มีหยังหลายมื้อนี้ มีบักถั่วพูอย่างเดียว มึงได้ล่ะ ร่อนออกจากกระดูกนะคะ แต่ไม่ถึงกับละลายในปากบ่เฮ็ดเปื่อยปานนั้นมันสิบ่ได้หยำ แซ่บ พากันกินข้าวแลงไป มาเด้อมากินเล่นนำกัน มะเขือเทศ หวาน มะเขือเทศญี่ปุ่นไหม เนื้อแดงๆ หวานหวาน กินเบิร์ดนี่เป็นแนวไหม3 กิโล3 กิโลพี่น้องมื้อนี้คือแต่งหน้าจัดเถอะวะ สงสัยแต่งอยู่หม่องมืดๆ เขาเห็นข่าวว่าพายุสิมา ฝนก็ตกซุมื้อสิไปไสก็บ่ได้ไป ยากแต่นำฝนตก ว่าสิไปถ่ายคลิปงานเห็ดโคน อยู่กาญจนบุรีให้พี่ให้น้องเบิ่งของกินหลายหลาย เดี๋ยวมื้อหน้าต้องได้ไป งานเริ่มตั้งแต่วันที่23ถึงวันที่2เดือนหน้ายังมีเวลาเนาะพี่น้องค่ะ ของกินหลายอีหลีไปย่างเบิ่งรอบนึงแล้ว จะหนักน้ำฝน แซ่บ เริ่มเผ็ดแล้วเด้ใส่บักพริกหลายแห้ง คิดว่ามันหลายก็เลยใส่บักพริกหลาย เมื่อหน้าสิหาผู้มานั่งกินเป็นหมู่ แนวสิมันต้องหยุมหยาดกันเนาะพี่น้อง บอกเจ้าผู้ กรอบดีดี แซ่บ เมื่อยถือ เผ็ด เผ็ดแต่สูบ มันแซ่บไหม ต้มไปเปื่อยจังสิ ใส่น้ำหอมเส้น กระแสบเพื่อกัน แต่ตอนนี้ ประทับใจ มะเขือเทศ หวานหวาน แต่ราคาก็แอบแพงนิดนึง เจ้ามะเขือเทศอหย่างดอกของญี่ปุ่นว่าซั่น ขนมเส้นกับสูตรต้มเพื่อกันล่ะ แซ่บ เฮ็ดหลายปานนี้กินบ่เบิดบ่ได้ถิ่มเด้อจ้า ใส่ตู้เย็น ไว้ถ้ากินมื้อหน้า ไม่เคยทิ้งของกินค่ะ <coughs> กินบ่เบิดจงไว้กินมื้อหน้า อยู่บ้านมีตู้เย็น3อัน3ตู้ เฮาเฮ็ดซ่องกินเนาะ ซื้อมาแซ่ของกินโดยเฉพาะเลย น่ากินบ่อึด <sighs> เปิดมาอยากกินยามใดกินได้ตลอดค่ะ เดิกๆดื่นๆก็ลุกขึ้นมากิน เริ่มเผ็ด คลิปยาวปะเนี่ย ยาวหลายมันก็สิน่าเบื่อแม่พี่น้อง เผ็ด เก๊กฮวย เอาละเนาะพี่น้องค่ะ พอหอมปากหอมคอ คลิปยาวหลายมันสิน่าเบื่อ แค่นี้แหละค่ะ ขอบคุณหลายๆสำหรับคนทุกคนที่เข้ามารับชมและก็ติดตามช่องไอซี่กินยั่วค่ะ สำหรับคลิปนี้ไปละจ้า บ๊ายบาย